เมืองหาดใหญ่ต้องสั่นสะเทือน เมื่อปฏิบัติการร่วมระหว่างหน่วยสืบสวนอาชญากรรมของสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่และตำรวจภูธรภาค 9 ได้ทลายเครือข่ายค้ามนุษย์ที่แฝงตัวปฏิบัติการอย่างเงียบเชียบผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ยอดนิยม คดีนี้ถูกเปิดโปงขึ้น หลังจากครอบครัวของเหยื่อรายหนึ่ง เข้าแจ้งความเนื่องจากสงสัยว่าลูกสาวของตน ขาดการติดต่อไปอย่างกระทันหัน หลังจากได้รับข้อเสนอให้ไปทำงานในต่างประเทศ รายงานฉบับนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวน ที่นำตำรวจไปสู่ร่องรอยทางดิจิทัลที่น่าสงสัย บัญชีนิรนามบัญชีหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างแข็งขันในการชักชวนหญิงสาว โดยให้คำมั่นสัญญาเรื่องเงินเดือนก้อนโตและสวัสดิการครบครัน จากการสืบสวนเบื้องต้น ตำรวจพบรูปแบบการทำธุรกรรมที่ผิดปกติ เหยื่อจะถูกขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวและรูปถ่ายผ่านแอปพลิเคชัน จากนั้นจะได้รับตั๋วเครื่องบินที่ส่งมาในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ แต่เมื่อเดินทางไปถึงประเทศปลายทาง พวกเธอกลับถูกกักขัง และบังคับให้ทำงานในสถานที่ซึ่งไม่ตรงกับที่ตกลงไว้ เราพบเครือข่ายข้ามชาติที่ใช้แอปพลิเคชันสนทนาเป็นเครื่องมือในการค้ามนุษย์ พลตำรวจตรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา กล่าวในการแถลงข่าว ผลการบุกจู่โจมบ้านเช่าหลังหนึ่งในย่านหาดใหญ่ ในกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าปฏิบัติการนี้มีการจัดตั้งอย่างเป็นระบบเพียงใด ตำรวจพบหนังสือเดินทางหลายสิบเล่ม โทรศัพท์มือถือที่เต็มไปด้วยข้อมูลของเหยื่อรายต่อไป รวมถึงเอกสารการเดินทางไปต่างประเทศ ในการบุกค้นครั้งนั้น เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้กระทำผิดหลักได้ 3 คน แต่ละคนมีหน้าที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่ผู้จัดหาคน ผู้จัดทำเอกสาร และผู้ประสานงานกับเครือข่ายในต่างประเทศ ขณะเดียวกัน สามารถช่วยเหลือหญิงสาวได้ 7 คน ซึ่งบางคนยังอายุไม่ถึง 20 ปี คดีนี้สร้างความกังวลใจให้กับชาวหาดใหญ่เป็นอย่างมาก ประชาชนต่างหวั่นเกรงว่ารูปแบบการหลอกลวงที่คล้ายกัน อาจทำให้เหยื่อรายอื่น ๆ ที่หลงเชื่อข้อเสนองานที่ได้เงินเร็วนั้นตกเป็นเหยื่อได้ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม.ได้เข้ามาดูแลสภาพจิตใจของเหยื่ออย่างเร่งด่วน ขณะที่ตำรวจได้ขยายผลการสืบสวน เพื่อค้นหาเครือข่ายลักษณะเดียวกันในพื้นที่อื่น ๆ ขณะนี้ บ้านเช่าที่เคยเป็นฐานปฏิบัติการผิดกฎหมายได้ถูกกั้นด้วยเทปของตำรวจ และพื้นที่โดยรอบก็กลายเป็นจุดสนใจของชาวบ้าน ตำรวจย้ำว่าคดีนี้เป็นเพียงยอดของภูเขา น้ำแข็งของขบวนการค้ามนุษย์ที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องการสืบสวน ยังคงดำเนินต่อไป โดยมุ่งเน้นไปที่การติดตามผู้สมรู้ร่วมคิดในต่างประเทศ ซึ่งเชื่อว่าปฏิบัติการผ่านเซิร์ฟเวอร์ของแอปพลิเคชันที่ตั้งอยู่นอกประเทศไทย เบื้องหลังจอ เครือข่ายดิจิทัลและเส้นทางการเงิน การสืบสวนคดีนี้เริ่มต้นจากข้อความสั้นๆ เพียงข้อความเดียวที่ส่งผ่านแอปพลิเคชันสนทนายอดนิยม ข้อความนั้นเสนอตำแหน่งงานพนักงานสปาในต่างประเทศด้วยเงินเดือนสูงถึงหลักแสนบาทต่อเดือน ข้อเสนอที่หอมหวานนี้ดึงดูดใจหญิงสาวจำนวนมากในหาดใหญ่ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการสร้างชีวิตใหม่ แต่เบื้องหลังคำหวานนั้นคือกับดักมรณะที่ถูกวางไว้อย่างแยบยล ทีมสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของตำรวจภูธรหาดใหญ่ได้เร่งติดตามบัญชีผู้ส่งข้อความดังกล่าว จากการตรวจสอบกิจกรรมทางดิจิทัล พบว่าบัญชีนั้นเชื่อมโยงกับหมายเลขโทรศัพท์อีกหลายร้อยเบอร์ที่กระจายอยู่ในหลายจังหวัด เช่น นครศรีธรรมราชภูเก็ต และสุราษฎร์ธานี ไม่เพียงเท่านั้น การตรวจสอบเส้นทางการเงินจากบัญชีของผู้ต้องหา ยังพบกระแสเงินหมุนเวียนที่น่าสงสัยมูลค่าหลายล้านบาท เชื่อว่าเป็นเงินที่ได้จากการจัดหาเหยื่อ ซึ่งจะถูกส่งต่อไปยังบุคคลที่ 3 ในต่างประเทศ ตำรวจได้เฝ้าติดตามกิจกรรมทางดิจิทัลของผู้กระทำผิด เป็นเวลาหลายสัปดาห์ จากข้อมูลบันทึกการใช้งาน Log Data พบว่ามีการใช้เซิร์ฟเวอร์ในต่างประเทศเพื่ออำพรางตำแหน่งที่ใช้ในการสื่อสาร รูปแบบนี้จงใจทำขึ้นเพื่อให้ยากต่อการติดตามของเจ้าหน้าที่ เครือข่ายนี้มีการจัดการที่เป็นระบบมาก พวกเขาใช้แอปพลิเคชันในการสื่อสาร ส่งเอกสาร หรือแม้กระทั่งทำธุรกรรมด้วยระบบเข้ารหัส พันตำรวจเอก รณชัย เฟื่องฟู ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลากล่าว ในการบุกเข้าจับกุมช่วงรุ่งสาง ตำรวจได้ยึดของกลางทางดิจิทัลหลายรายการ เช่น แล็ปท็อป แฟลชไดรฟ์ และซิมการ์ดจากหลายเครือข่าย อุปกรณ์ทั้งหมดกำลังถูกตรวจสอบในห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ ดิจิทัลเพื่อสร้างแผนผังเครือข่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง จากข้อมูลเบื้องต้นพบว่ามีเหยื่อที่กำลังจะถูกส่งตัวอีกอย่างน้อย 30 คนก่อนที่ปฏิบัติการนี้จะถูกขัดขวาง ในอีกด้านหนึ่ง ความจริงที่น่าตกใจก็ถูกเปิดเผย หนึ่งในผู้ต้องหาหลักชื่อย่อ การะ รัตนะแท้จริงแล้วเป็นอดีตแรงงานข้ามชาติที่เคยตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ในต่างประเทศ หลังจากกลับมายังประเทศไทย เธอกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายไหม โดยใช้ประสบการณ์ของตนเองเป็นผู้ประสานงานในพื้นที่ เธอสารภาพว่าถูกล่อลวง ด้วยผลกำไรมหาศาลที่ได้จากเหยื่อแต่ละราย ชาวหาดใหญ่ต่างตื่นตัวมากขึ้น ตำรวจได้ประกาศเตือนประชาชนไม่ให้หลงเชื่อข้อเสนองานผ่านแอปพลิเคชันหรือโซเชียลมีเดียได้ง่ายๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากกระบวนการรวดเร็วเกินไปและไม่มีขั้นตอนที่เป็นทางการในหลายพื้นที่สำคัญ เช่น ย่านตลาดกิมหยงและสถานีรถไฟหาดใหญ่ เริ่มมีการติดตั้งป้ายเตือนเพื่อให้ประชาชนแจ้งเบาะแส หากพบเห็นการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ แต่เบื้องหลังความตึงเครียดนี้ คำถามใหญ่ได้เกิดขึ้น ยังมีเครือข่ายลักษณะเดียวกันอีกมากน้อย เพียงใดที่ยังคงลอยนวลอยู่ในโลกไซเบอร์ โดยไม่ถูกตรวจพบ ตำรวจเชื่อว่าการเปิดโปงคดีในหาดใหญ่ครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความพยายามอันยาวนานในการกวาดล้างการค้าทาสยุคใหม่ ที่กำลังแพร่กระจายผ่านโลกดิจิทัล หน้าที่บุกทลายรัง เสียงสะท้อนจากเหยื่อ คืนนั้น บรรยากาศในย่านหาดใหญ่ในดูเงียบสงบ แต่เบื้องหลังความมืดของซอยแคบๆที่รายล้อมไปด้วยบ้านเช่า ตำรวจนอกเครื่องแบบกลุ่มหนึ่งกำลังเตรียมพร้อม ปฏิบัติการที่วางแผนมานานหลายวันได้เริ่มขึ้นในที่สุด หลังจากตำรวจมั่นใจว่าเป้าหมายอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว เวลา 23:47 นาทีมสืบสวนอาชญากรรมของสภ.หาดใหญ่ ได้บุกเข้าจู่โจมอย่างรวดเร็ว พวกเขาบุกเข้าประตูหน้าของบ้านเช่าสองชั้น ที่ดูภายนอกเหมือนบ้านปกติ จากภายนอกไม่มีสัญญาณของกิจกรรมที่น่าสงสัย แต่ทันทีที่ประตูถูกเปิดออก บรรยากาศภายในทำให้เจ้าหน้าที่ต้องนิ่งไปชั่วครู่ ห้องนั้นเต็มไปด้วยกองเอกสาร กระเป๋าเดินทาง และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมาก ที่มุมห้อง หญิงสาว7คนนั่งอยู่ด้วยความหวาดกลัว บางคนกอดกันร้องไห้ ใบหน้าของพวกเธอซีดเผือดและดวงตาบวมช้ำ หนึ่งในเหยื่อที่ได้รับการช่วยเหลือ ดาวนามสมมติ อายุ 19 ปีสารภาพว่าเธอถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้นาน 3 สัปดาห์ เธอได้รับคำสัญญาว่าจะถูกส่งไปทำงานเป็นแม่บ้านในต่างประเทศ แต่ระหว่างที่รอเธอกับเหยื่อคนอื่นๆ ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปไหน พวกเรานอนบนพื้น ประตูถูกล็อกตลอดเวลาจากข้างนอก ถ้าถามว่าจะได้ไปเมื่อไหร่ พวกเขาก็จะโมโห เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือระหว่างให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน ตำรวจยังพบผู้ต้องหาหลัก3คนในที่เกิดเหตุ เป็นชาย2คนและหญิง1คน พวกเขาถูกจับกุมทันทีโดยไม่มีการขัดขืน จากการสอบสวนเบื้องต้น พวกเขาสารภาพว่าเป็นเพียงคนกลางที่รับคำสั่งโดยตรงจากบุคคลหนึ่งในต่างประเทศ ซึ่งคาดว่าเป็นหัวหน้าใหญ่ของเครือข่ายนี้ หนึ่งในนั้นพยายามจะลบข้อมูลในแล็ปท็อประหว่างการจู่โจม แต่ถูกขัดขวางได้ทัน นอกจากหลักฐานดิจิทัลแล้ว ยังพบหนังสือเดินทาง 22 เล่ม บางเล่มมีวีซ่าของประเทศปลายทาง เช่น มาเลเซียและกัมพูชาแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น ตำรวจยังยึดเงินสดได้อีกประมาณ 250,000 บาท ซึ่งคาดว่าเป็นเงินที่ได้จากการจัดส่งเหยื่อ หลักฐานทั้งหมดถูกนำไปเก็บไว้ที่สภ.หาดใหญ่เพื่อการสืบสวนต่อไป ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างตกใจ พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าบ้านเช่าที่ดูธรรมดาจะซ่อนกิจกรรมทางอาชญากรรมไว้ เรานึกว่าเขาแค่เช่าบ้านไว้ขายของออนไลน์ สมชาย นามสมมติ เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันกล่าว หลังจากการบุกค้น บรรยากาศในย่านนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ชาวบ้านหลายคนเริ่มระมัดระวังผู้เช่ารายใหม่มากขึ้น เจ้าหน้าที่ได้กั้นพื้นที่รอบๆ เพื่อป้องกันการสูญหายของหลักฐาน ในขณะเดียวกัน ความสนใจของสาธารณชนก็เพิ่มสูงขึ้น หลังจากคดีนี้กลายเป็นไวรัลบนโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะเมื่อภาพถ่ายการบุกค้นแพร่กระจายไปทั่วแพลตฟอร์มต่างๆ ตำรวจยืนยันว่าจะมีการดำเนินการในลักษณะเดียวกันนี้ ต่อไปในพื้นที่อื่น ๆ ที่ต้องสงสัยว่าเป็นสถานที่พัก หรือจุดผ่านของเหยื่อค้ามนุษย์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ได้สั่งการให้จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจ เพื่อไล่ล่าผู้กระทำผิดข้ามจังหวัด และข้ามประเทศที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้ ปฏิบัติการลับและกับดักดิจิทัล หลังจากทลายเครือข่ายหลักในหาดใหญ่ได้สำเร็จ ตำรวจก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น การสืบสวนกลับเข้าสู่บทใหม่ที่เสี่ยงยิ่งกว่าเดิม นั่นคือปฏิบัติการแฝงตัวทางดิจิทัล ทีมเฉพาะกิจจากหน่วยสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของตำรวจภูธรภาค 9 ได้รับมอบหมายให้แทรกซึมเข้าไปในกลุ่มจัดหางานออนไลน์ที่ต้องสงสัย ว่ายังคงเคลื่อนไหวอยู่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ด้วยการปลอมตัวเป็นหญิงสาวที่กำลังหางาน ร้อยตำรวจโทหญิง อารยา นามสมมติ สามารถเข้าไปในกลุ่มปิดที่มีสมาชิกกว่า 200 คนได้สำเร็จ ในนั้น ผู้จัดหาคนจะโพสต์เสนองานในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง พร้อมด้วยรูปภาพสถานที่ทำงาน ตั๋วเครื่องบิน หรือแม้แต่วิดีโอรีวิวปลอมจากเหยื่อคนก่อนๆที่ถูกหลอกไปแล้ว ในการสนทนาผู้กระทำผิดใช้ภาษาที่สุภาพ เป็นกันเอง และน่าเชื่อถือ ราวกับว่าเป็นพนักงานของบริษัทจัดหางานที่ถูกกฎหมายจริงๆ ตลอด 2 สัปดาห์ของการแฝงตัว ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานสำคัญ ทั้งธุรกรรมดิจิทัล บทสนทนา และกำหนดการเดินทางปลอม หนึ่งในบทสนทนายังแสดงให้เห็นคำสั่งจากมิสเตอร์เค หัวหน้าเครือข่ายในต่างประเทศที่ตำรวจกำลังไล่ล่า สั่งการให้ลูกน้องในหาดใหญ่เตรียมส่งเหยื่อกลุ่มใหม่จำนวน 5 คนผ่านเส้นทางทางทะเล ปฏิบัติการแฝงตัวมาถึงจุดสำคัญ เมื่อทีมตัดสินใจวางกับดักดิจิทัล โดยตำรวจแสร้งทำเป็นเหยื่อรายใหม่ที่พร้อมจะเดินทาง เมื่อผู้กระทำผิดมาถึงจุดนัดลับที่ท่าเรือเถื่อนในอำเภอจะนะ เจ้าหน้าที่ก็เข้าจับกุมทันที ชาย3คนและหญิง1คน ถูกจับกุมในที่เกิดเหตุ โดยไม่ทันได้หลบหนี จากการสอบสวนเบื้องต้น ผู้ต้องหาทั้ง4สารภาพว่าเป็นผู้ประสานงานภาคสนาม มีหน้าที่จัดการการเดินทางทางเรืออย่างผิดกฎหมายไปยังรัฐยะโฮบารู ประเทศมาเลเซีย พวกเขาได้รับค่าจ้างสูงถึง 15,000 บาทต่อเหยื่อหนึ่งคนที่ส่งสำเร็จ พวกเขาทำงานกันอย่างเป็นระบบและมีวินัย ทุกขั้นตอนถูกวางแผนมาอย่างดี ตั้งแต่การหาคนที่พักไปจนถึงการส่งตัวทางทะเล พันตำรวจเอก รัญชัย เฟื่องฟู กล่าวแต่ความจริงที่น่าตกใจที่สุด ปรากฏขึ้นระหว่างการสอบสวนเชิงลึก หนึ่งในผู้ต้องหาหญิงชื่อย่อใส แท้จริงแล้วเป็นอดีตเหยื่อค้ามนุษย์ที่หนีกลับมาได้ เมื่อ 4 ปีก่อน เธอยอมรับว่าถูกเครือข่ายเดิมชักชวนให้กลับมาทำงานอีกครั้ง ในฐานะผู้จัดหาคนในพื้นที่ เธอกล่าวว่า ตอนแรกหนูก็ถูกหลอกไปขาย แต่พวกเขาบอกว่าถ้าอยากเป็นอิสระก็ต้องช่วยหาคนอื่นมาแทน เรื่องราวของเธอทำให้พนักงานสอบสวนต้องนิ่งงัน มันเผยให้เห็นว่าขบวนการนี้ไม่ได้แสวงหาประโยชน์จากเหยื่อแค่ทางร่างกาย แต่ยังทำร้ายจิตใจ ด้วยการดึงพวกเธอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวงจรอาชญากรรม เพื่อปกปิดร่องรอยและขยายเครือข่าย หลังปฏิบัติการแฝงตัวครั้งนี้ ตำรวจยืนยันว่าจะเพิ่มการลาดตระเวนทางไซเบอร์ และร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยี เพื่อตรวจจับบัญชีจัดหางานปลอมที่ยังคงผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และเริ่มมีการพูดคุยถึงการสร้างระบบตรวจจับอัตโนมัติ เพื่อปกป้องประชาชนจากกลโกงดิจิทัลในลักษณะเดียวกัน ท่ามกลางความสำเร็จนี้ สาธารณชนก็ได้ตระหนักถึงสิ่งสำคัญหนึ่งอย่าง สงครามต่อต้านการค้ามนุษย์ในยุคดิจิทัลไม่ได้ต่อสู้กันแค่บนท้องถนนอีกต่อไป แต่ต้องเอาชนะให้ได้ในสมรภูมิไซเบอร์ ไล่ล่า มิสเตอร์เค และการทรยศจากภายใน หลังจากปฏิบัติการแฝงตัวจับกลุ่มผู้ประสานงานภาคสนามได้ 4 คน การสืบสวนก็พุ่งเป้าไปที่บุคคลที่อยู่เบื้องหลังมาโดยตลอด มิสเตอร์เค ชายที่เชื่อว่าเป็นหัวหน้าใหญ่ของเครือข่ายค้ามนุษย์ข้ามชาติ ตำรวจไทยได้ร่วมมือกับตำรวจสากลอินเตอร์โพล รวมถึงหน่วยงานความมั่นคงของกัมพูชาและมาเลเซีย เพื่อติดตามตัวเขา จากการประสานงานข้ามประเทศ ทราบว่ามิสเตอร์เคใช้ตัวตนหลายชื่อและย้ายที่อยู่บ่อยครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงการติดตาม เขาเคยอาศัยอยู่ในพนมเปญก่อนจะย้ายไปยังเมืองสีนูวิล เมืองชายฝั่งของกัมพูชา ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมบริษัทออนไลน์ ผิดกฎหมาย เขาเป็นผู้นำเครือข่ายจัดหาคนอย่างน้อย 3 เครือข่ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงเครือข่ายที่ปฏิบัติการในหาดใหญ่ พลตำรวจโท กฤษณะ วงศ์รัตโต ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าว เพื่อจำกัดวงการค้นหาให้แคบลง ตำรวจไทยได้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดพิเศษ2นายไปยังกัมพูชาเพื่อประสานงานโดยตรงกับตำรวจท้องถิ่น ที่นั่นพวกเขาได้พบบ้านพักเหยื่อหลายแห่งที่ถูกทิ้งร้างอย่างเร่งรีบ หนึ่งในนั้นคืออพาร์ตเมนต์ในย่านจรอยจังหวาซึ่งยังคงมีหนังสือเดินทางและเอกสารที่มีโลโก้บริษัทปลอมจากประเทศไทยทิ้งไว้ ที่นั่นยังพบแล็ปท็อปที่ถูกทำลายและเศษกระดาษที่จดชื่อ และเลขบัญชีธนาคารในประเทศไทยไว้ด้วย การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลในกรุงเทพ พบว่าเงินบางส่วนจากบัญชีของผู้ต้องหาในหาดใหญ่ ถูกโอนไปยังบัญชีชื่อไครูน เอส ซึ่งเชื่อว่าเป็นชื่อแฝงของมิสเตอร์เค กระทรวงการต่างประเทศได้ออกหมายแดง Red Notice ผ่านตำรวจสากลเพื่อให้สามารถจับกุมหัวหน้าเครือข่ายนี้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศใด แต่การไล่ล่าครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ในรายงานของตำรวจสากล มิสเตอร์เคเป็นที่รู้จักว่าใช้เครือข่ายคริปโตเคอเรนซี และบัญชีธนาคารข้ามชาติเพื่อปกปิดร่องรอยทางการเงิน ขณะเดียวกัน ตำรวจภูธรภาค 9 ได้เพิ่มความระมัดระวังบริเวณท่าเรือเถื่อน และเส้นทางทางทะเลสู่มาเลเซีย มีการลาดตระเวนร่วมทั้งกลางวันและกลางคืน โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทัพเรือและกรมศุลกากร เพียงไม่กี่วันหลังจากการตามล่าอย่างเข้มข้น พนักงานสอบสวนก็ได้พบข้อมูลใหม่ที่ทำให้บรรยากาศการสืบสวนในไทยกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง จากการตรวจสอบแล็ปท็อปของมิสเตอร์เค พบโฟลเดอร์ที่เข้ารหัสไว้ชื่อ Thailand Ops ซึ่งมีบันทึกการทำธุรกรรมทางการเงิน รายชื่อบัญชีในประเทศ และชื่อบุคคลหลายคนพร้อมรหัสตำแหน่ง เช่น ผู้ประสานงาน บอผู้เคลียร์เส้นทาง รอและผู้คุ้มกัน เมื่อถอดรหัสได้สำเร็จ เนื้อหาภายในทำให้ทั้งห้องสอบสวนต้องเงียบงัน มีการโอนเงินจากเครือข่ายต่างประเทศ เข้าบัญชีที่จดทะเบียนในชื่อของเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งในหาดใหญ่ เขาถูกระบุว่าได้รับ ค่าดูแลความปลอดภัย ทุกครั้งที่มีการส่งเหยื่อออกนอกประเทศได้สำเร็จ ตำรวจเคลื่อนไหวทันที มีการเฝ้าติดตามเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวอย่างลับลา ซึ่งพบว่าเขาทำงานอยู่ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองหาดใหญ่ จากการสืบสวนพบหลักฐานมัดตัว ว่าเขาช่วยดำเนินการเอกสารปลอม โดยใช้สิทธิการเข้าถึงจากภายใน เขายังเคยลบภาพจากกล้องวงจรปิดที่เคาน์เตอร์บริการเพื่อปกปิดร่องรอยการเดินทางที่ผิดกฎหมาย เย็นวันนั้น เจ้าหน้าที่จากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 9 ได้เข้าจับกุมเขาถึงที่ทำงาน บรรยากาศในสำนักงานเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ไม่มีใครเชื่อว่าเพื่อนร่วมงานของพวกเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายค้ามนุษย์ ในงานแถลงข่าวคืนนั้น ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 กล่าวว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าเครือข่ายนี้ได้ แทรกซึมเข้าไปในหน่วยงานของรัฐแล้ว นอกสถานีตำรวจ ประชาชนชาวหาดใหญ่ต่างแสดงความโกรธแค้น ความคิดเห็นนับพันหลั่งไหลเข้าสู่โซเชียลมีเดีย บางคนเรียกร้องให้ลงโทษประหารชีวิตผู้ทรยศต่อประเทศชาติ บางส่วนเรียกร้องให้มีการกวาดล้างเจ้าหน้าที่ที่ฉอฉลให้หมดสิ้น แต่เรื่องราวยังไม่จบ จากคำสารภาพของผู้ต้องหาที่เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง เขาได้ซัดทอดถึงบุคคลอีกคนหนึ่ง เป็นนักธุรกิจขนส่งทางเรือที่รู้จักกันดีในฐานะคนใจบุญ และมักบริจาคเงินให้กับกิจกรรมทางสังคมอยู่เสมอ คาดว่าบริษัทเดินเรือของเขาถูกใช้เป็นฉากบังหน้าในการส่งเหยื่อผ่านเส้นทางทะเลเล็กๆ ไปยังยะโฮบารู การสืบสวนเชิงลึกได้เริ่มต้นขึ้น บ้านพักหรูของนักธุรกิจคนนั้นในย่านท่าเรือสงขลาถูกบุกค้น ที่นั่นพบแผนที่เส้นทางเดินเรือลับ รายชื่อเรือเล็กที่ไม่ได้รับอนุญาต และซองเงินสดหลายซองพร้อมบันทึกว่า จัดส่งสำเร็จ ตำรวจระบุว่าหลักฐานเหล่านี้คือจุดเชื่อมโยงสุดท้าย ระหว่างเครือข่ายในหาดใหญ่กับมิสเตอร์เคในต่างประเทศ บทสรุป แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ หลังจากไล่ล่าข้ามประเทศมานานหลายเดือน ในที่สุด ข่าวดีก็มาถึงในช่วงเช้ามืดตามเวลาประเทศไทย ตำรวจสากลกัมพูชาได้ร่วมมือกับกองการต่างประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจับกุมผู้ต้องหาหลักได้สำเร็จ ชายที่ชื่อ ไครูน เอส หรือมิสเตอร์เค การจับกุมเกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์หรูแห่งหนึ่งในเมืองสีนูวิล ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่า เป็นฐานปฏิบัติการของเครือข่ายค้ามนุษย์ดิจิทัล ขณะบุกเข้าจับกุม มิสเตอร์เคอยู่กับผู้ช่วย2คนและคอมพิวเตอร์4เครื่อง ที่เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ในต่างประเทศ จากที่นั่น พบเอกสารดิจิทัลที่น่าตกใจ รายชื่อเหยื่อรายใหม่กว่า 300 คนจากประเทศไทย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม ทุกคนมีกำหนดการเดินทางที่วางแผนไว้ในเดือนหน้า ความจริงที่น่าตกใจอีกอย่างคือ มิสเตอร์เคไม่ใช่นักธุรกิจชาวกัมพูชา แต่เป็นอดีตนักธุรกิจด้านเทคโนโลยีชาวมาเลเซียที่ล้มละลายเมื่อ 5 ปีก่อน จากนั้นเขาได้สร้างเครือข่ายผิดกฎหมายขึ้น โดยใช้ความรู้ด้านดิจิทัลที่เขามีอยู่ ผ่านเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวและระบบเข้ารหัสซ้อนกันหลายชั้น เขาสร้างแพลตฟอร์มจัดหางานปลอมที่เลียนแบบบริษัทจัดหางานจริง เขาเป็นคนที่เข้าใจเทคโนโลยีและจิตวิทยาของมนุษย์ กับดักทั้งหมดถูกออกแบบมาให้ดูเหมือนเป็นโอกาส พลตำรวจโท กฤษณา กล่าวเสริม เมื่อข่าวการจับกุมแพร่กระจายออกไป ประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะชาวหาดใหญ่ ต่างรู้สึกโล่งใจ สื่อทั่วประเทศรายงานข่าวด่วนนี้ทันที บนโซเชียลมีเดีย #จับได้แล้วมิสเตอร์เค และความยุติธรรมให้เหยื่อหาดใหญ่ กลายเป็นกระแสทันที แต่การจับกุมมิสเตอร์เคเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงที่ใหญ่กว่า จากการสอบสวนเบื้องต้น เขาสารภาพว่ามีผู้ร่วมงานหลักอีก2คนที่ยังคงหลบหนีอยู่ แต่ละคนควบคุมเครือข่ายลักษณะเดียวกันในเมียนมาและลาว เราจะไม่หยุดจนกว่าเครือข่ายทั้งหมดจะล่มสลาย พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวในแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ ที่หาดใหญ่ บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ชาวบ้านที่เคยหวาดกลัวกลับรู้สึกโล่งใจ เทศบาลนครหาดใหญ่ ตำรวจ และชุมชนได้จัดกิจกรรมสวดมนต์และจุดเทียนให้กำลังใจเหยื่อ และเจ้าหน้าที่ณลานเมืองหาดใหญ่ เทียนนับร้อยเล่มถูกจุดขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่สำหรับเหยื่อและความมุ่งมั่นของสังคมที่จะต่อสู้กับอาชญากรรมค้ามนุษย์ ปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่ใช้ชื่อรหัสว่า ปฏิบัติการมหาสมุทรโทนสีดำ ได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ ตำรวจสามารถทลายเครือข่ายค้ามนุษย์ทั้งหมดที่มีฐานอยู่ในหาดใหญ่ และเชื่อมโยงไปยังหลายประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้สำเร็จ มีผู้ต้องหาถูกจับกุมกว่า 27 ราย ตั้งแต่ผู้จัดหาในพื้นที่ ผู้ทำเอกสารปลอม ผู้จัดเส้นทางทางทะเล ไปจนถึงหัวหน้าใหญ่อย่างมิสเตอร์เค และเหยื่อกว่า 84 คนได้รับการช่วยเหลือ รัฐบาลได้ให้คำมั่นว่าจะจัดตั้ง ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ทางดิจิทัลแห่งชาติ เพื่อเฝ้าระวังกิจกรรมออนไลน์ที่มีความเสี่ยงสูงทั่วประเทศ ชาวหาดใหญ่ได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ตามกำแพงในเมืองเริ่มมีภาพวาดกราฟฟิตี้พร้อมข้อความว่า หาดใหญ่ต้านภัยค้ามนุษย์ โรงเรียนต่างๆ จัดอบรมเรื่องความปลอดภัยทางดิจิทัล ขณะที่ชุมชนต่างๆ ได้เปิดตัวโครงการทำงานออนไลน์อย่างระวังภัย แม้ว่าอาชญากรรมครั้งนี้จะถูกทลายลงแล้ว แต่บาดแผลทางสังคมที่ทิ้งไว้ยังคงต้องใช้เวลาในการเยียวยา แต่ครั้งนี้หาดใหญ่ไม่ได้นิ่งเฉยอีกต่อไป พลเมือง สื่อและเจ้าหน้าที่ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อปกป้องกันและกัน ค่ำคืนอันเงียบสงบ ได้ปิดฉากโศกนาฏกรรมอันยาวนานนี้ ที่ท่าเรือซึ่งเคยเป็นเส้นทางมืดของการค้ามนุษย์ บัดนี้มีป้ายเตือนขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านพร้อมข้อความว่า ไม่มีมนุษย์คนใดสมควรถูกซื้อขาย จากหาดใหญ่ เราจะเริ่มต่อสู้ และเบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้คือบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่จะไม่มีวันลืมเลือน ในยุคดิจิทัล การเป็นทาสอาจไม่ได้มาในรูปแบบของโซ่ตรวน แต่อาจซ่อนอยู่ในข้อความแจ้งเตือนที่ดูเหมือนธรรมดาบนหน้าจอโทรศัพท์ของคุณ